กิจการที่แม่สร้างมากับมือ แต่ทำไมวันนี้ลูกกลับผลักแม่ออกไปเหมือนคนไม่มีค่า นิด หญิงวัยห้าสิบต้น เจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ ใครๆในพื้นที่รู้จักเธอดี รู้ว่าเธอเริ่มจากแบกปูนแบกทรายด้วยมือเปล่า จนวันนี้มีร้านใหญ่โต พนักงานหลายสิบคน แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือลูกสาวคนเดียวที่เธอส่งเรียนจนจบปริญญา กลับมองว่าแม่ไม่มีความรู้ ไม่ทันสมัย เป็นตัวถ่วงความสำเร็จ มิ้น ลูกสาวคนเดียว เพิ่งแต่งงานกับหนุ่มต่างชาติ เธอกลับมาที่ร้านพร้อมความคิดใหม่ บอกว่าจะปรับปรุงธุรกิจให้ทันสมัย วันประชุมครอบครัว ต่อหน้าคนงานกว่า ยี่สิบ คน มิ้นพูดออกมาตรงๆ แม่คะ แม่ไม่เข้าใจธุรกิจสมัยใหม่หรอกค่ะ แม่ก็แค่คนขายของเก่าๆที่ขวางทางหนูกับเขา คนงานที่เคยนับถือนิด ต่างก้มหน้านิ่ง บางคนแอบมองด้วยสายตาสงสาร แต่นั่นยังไม่หมด ญาติญาติที่เคยได้ผลประโยชน์จากร้าน กลับพากันซ้ำเติม ก็จริงของมิ้นนะ ถ้าแม่นิดยังอยู่ ร้านคงไม่ไปไหนหรอก ใช่แล้ว สมัยนี้ต้องให้คนรุ่นใหม่ทำ นิดยืนฟังคำพูดเหล่านั้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเดินออกจากห้องประชุมต่อหน้าทุกคน ภาพที่เจ้าของร้านใหญ่ต้องเดินออกมาด้วยความอับอาย หลังจากนั้นนิดถูกกดดันให้เซ็นเอกสารโอนกิจการ มิ้นบอกว่าเพื่อการกู้เงินขยายกิจการต้องใช้ชื่อคนรุ่นใหม่ วันที่เซ็นเอกสาร มือนิดสั่นจนแทบจับปากกาไม่อยู่ สามสิบ ปีที่สร้างมา วันนี้ต้องปล่อยมือในพริบตา พอเซ็นเสร็จ มิ้นกับสามีเริ่มเปลี่ยนทุกอย่าง ไล่พนักงานเก่าออก เอาคนใหม่เข้ามา แม้แต่โต๊ะทำงานของนิดก็ถูกเคลื่อนออก แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดคือคำพูดของคนรอบข้าง เห็นไหม จากเจ้าของร้านใหญ่ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว คนที่เคยให้คนอื่นกู้เงิน ตอนนี้จะไปพึ่งใครได้ นิดเก็บของกลับเชียงใหม่ด้วยหัวใจที่แหลกสลาย ไม่ใช่แค่เสียร้าน แต่เสียศักดิ์ศรี เสียความเป็นแม่ที่ลูกควรภูมิใจ ที่เชียงใหม่ บ้านเก่าทรุดโทรม เงินเก็บแทบไม่เหลือ นิดเริ่มใหม่ด้วยการตั้งแผงขายผักเล็กๆในตลาดนัด วันแรกขายแทบไม่ได้เลย คนเดินผ่านหัวเราะเยาะ นี่เหรอที่เคยมีร้านใหญ่มาขายผักกำละสิบ นิดนั่งก้มหน้าต้วนน้ำตาไว้แทบไม่อยู่ คืนนั้นเธอเก็บผักที่เหลือกลับบ้าน วางลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ ข้าวสวยเปล่ากับผักต้มคือมื้อค่ำ ความหิวทำให้กินได้ แต่ความเจ็บในใจทำให้น้ำตาไหลไม่หยุด ขณะที่นิดค่อยๆสร้างชีวิตใหม่ ข่าวจากอำเภอเดิมส่งมาถึง มิ้นกับสามีขยายร้านใหญ่โต กู้หนี้ก้อนมหาศาล แต่ถูกหุ้นส่วนหักหลัง สามีต่างชาติหนีกลับประเทศ ทิ้งมิ้นไว้กับหนี้สินล้นพ้น ร้านถูกยึด บ้านหรูถูกธนาคารเอาไป เพื่อนฝูงที่เคยประจบหายหน้าไปหมด มิ้นพยายามโทรหาเพื่อนเก่า ญาติที่เคยได้ผลประโยชน์ แต่ทุกคนปฏิเสธเสียงแข็ง โทษนะมิ้น เราเองก็ลำบาก ประตูทุกบานปิดใส่หน้า มิ้นนั่งกอดเข่าคนเดียวอยู่หน้าบ้านที่ถูกปิดเงียบ คนที่เคยบอกว่าแม่เป็นตัวถ่วง วันนี้ไม่มีใครเหลือแม้แต่จะพยุงเธอลุกขึ้น ฝั่งนิด แผงผักเล็กๆ กลายเป็นร้านผักสดที่มีชื่อเสียง ลูกค้าเชื่อใจเพราะความซื่อสัตย์ เพื่อนบ้านช่วยเหลือ ชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้ง วันหนึ่ง มีคนถามนิดว่าโกรธลูกไหม นิดเพียงยิ้มเศร้าแล้วตอบเบาๆ แม่ไม่โกรธ แต่แม่ไม่มีวันลืมว่าลูกเคยมองแม่เป็นตัวถ่วง บทเรียนนี้สอนเรา อย่าผลักคนที่รักเราที่สุดออกจากชีวิต เพราะวันที่เราล้มอาจไม่มีใครเหลือให้เรากลับไปขอโทษได้อีก